ต่อไปนี้ อาตมาจะนำเรื่อง จริง ที่เกิดขึ้น โน้นที่นครสวรรค์ ก็ห่างไกลจากเมือง พิจิตรนี้ไม่เท่าไร เรื่องที่อาตมาจะเล่าต่อไปนี้ โยมบางคนเคยฟังมาแล้ว แต่ช่างเถิด เด็กเล็กยังไม่ได้ฟังก็ เล่าให้เด็กรุ่นจะโตเป็นผู้ใหญ่ฟัง ต่อไป มันเป็นไปได้นะ โยม มีคนจีนผู้ขยันขันแข็งคนหนึ่ง ชื่อโกเดียน แกแต่งงานกับคนไทยละมั่ง เพราะคน ที่เป็นภรรยาชื่อว่านางคำโกเดียนเป็นผู้ไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพราะเขาถือว่าการทำบุญสูญเปล่า ส่วนนางคำเป็นภรรยา ที่ดีมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก จะต้องไปวัดไปทำบุญทุกวัน ที่นี้ก็มีเหตุอยู่ เหมือนกันสำหรับนางคำนะ ถ้าไปวัดไปทำบุญกลับมานางคำจะต้องถูกสังคมให้ทำโกเดียนตอบว่าอย่างนี้ นางคำนะลือไปวัดมีของมากมาย กลับมาไม่เห็นมีอะไรติดตัวมา นอกจากปิ่นโตเปล่าๆนะ ถ้าเอาหมูทั้งตัวไปไหว้เจ้า ก็ได้หมูกลับมาทั้งตัว เอาเป็ดทั้งตัวไปไหว้เจ้า ก็ได้เป็ดกลับมากินอิ่มไป เลยสบายมาก ไปไหว้เจ้ายังได้กิน แม่คำผู้พัญญาก็ได้ตอบขึ้นว่า เอ๊ะว่าอย่างไรกันพูดอะไร อย่างนั้นนะ คนละเรื่องกัน จะมาขัดบุญขัดผลได้อย่างไร นะเสียนี่ แม่คำเตือนสติกลัวเดียน เพื่อไม่ให้ต้องมีบาปกรรม แก่พระสงฆ์องค์เณร ตลอดถึงพระพุทธศาสนา ต่อมาลุงเอี่ยม ซึ่งเป็นคนอยู่บ้านเดียวกัน ได้ไปบอกบุญกับ ชาวบ้านล้านถิ่นเรื่อย ทีนี้ลุงเอี่ยมรู้จักโกเดียนและครอบครัวของโกเดียนทุกคน ด้วยคนชอบพอกัน มีบุญมีกุศลอันใด ก็พยายามมาชวนทำบุญอยู่เสมอๆ อย่างกับเช่นวันนี้ ได้เอ่ยบอกบุญกับโกเดียนว่า อ้าว โกเดียนมาทำบุญด้วยกันเถอะ ขณะนี้ทางวัดกำลังรวบรวมปัจ ศรัทธา ที่จะสละปัจจัยสร้างช่วงประตู ปากทางเข้าวัด ไปทำบุญกันเถิด โกเดียนก็ตอบว่า เรื่องทำบุญเข้าวัด อัวไม่เกี่ยวนะ เรื่องทำบุญเข้าวัดนี่นางคำเขาทำ อัวไม่เอาธุระแบบนี้เอาอย่างอื่น เฮ้ย ลุงเอี่ยม ทำบุญสูญเปล่านะไว้เจ้าได้กิน พวกลือมันเป็นคนงมงายมากนะลือ ลุงเอี่ยมก็ว่าเอาละเอาละ ไม่ทำก็ไม่ต้องฝืนใจนะโกเดียน แต่ว่าเวลาคนอื่นเขาทำ โกเดียนก็อย่าห้าม อย่าว่าดุด่าเขา มันจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตนเองไม่ดีหรอก สำหรับโกเดียนเมื่อไร พร้อมที่จะทำบุญละ ค่อยคิดค่อยทำ สร้างได้ก็ได้น้อง ก็เราเขาคุ้นเคยกันนะ อัวไม่ไปไม่ไปการเวลาผ่านไปโกเดียนก็ร่ำรวยมาก เพราะเปิด ร้านค้าไม้วัสดุก่อสร้าง เหตุการณ์ จำภาคก็มาถึง ซึ่งมีญาติคนตายได้มาซื้อไม้จากร้านของโกเดียน เอาไปทำโลงใส่ศพ ต่อมาลุงเอี่ยมแก่ชราก็ถึงแก่กรรม อีกคนหนึ่ง และได้มีญาติ ของลุงเอี่ยมมาซื้อไม้จากด้านโกเดียน ไปทำโลงศพเช่นกัน วันนั้นโกเดียนมีฐานะจะต้องไปตรวจ ดูการก่อสร้างห้องแถว ของโกเดียนได้จ้างนายช่างมาทำการก่อสร้าง การไปดู ความเรียบร้อยแล้วอาคารนิ่ง ตอนกลับมาถึงบ้านก็รู้สึกปวดหัวตัวร้อน ก็ร้องบอกภรรยาของตนว่าโอ้ นางคำเอ๋ยนางคำ อ้วปวดหัวตรงนี้ปวดมากนะ นางคำก็เอายาแก้ปวดให้กิน คือยาแอสไพรินกินไปหลายเม็ด ทำให้อาการไม่สบายทุรนทุราย ปั่นป่วนอยู่ในท้อง ครั้งแรกโกเดียนก็เข้าห้องน้ำ เวลานั้นห้องน้ำไม่เรียบร้อย เท่าไรนัก เอาสังกะสีปะมุงเท่านั้น ไม่เหมือนกับอย่างปัจจุบันนี้ ถ้าเข้าห้องน้ำล็อกประตูอย่างเดียวนี้ ก็เสร็จละสิ โกเดียนลงจากบ้านเข้าห้อง น้ำพอได้ เข้าไปห้องน้ำแล้ว โกเดียนก็เป็นลม ล้มลง ศีรษะไปกระทบกับสังกะสีที่ห้องน้ำ ดังโครม นางคำได้ยินเสียงเอ๊ะ อะไรกันเสียงดังผิดสังเกต ก็เลยเรียกโกเดียนเรียกเท่าไรก็ไม่ยอมขาน รับ จึงวิ่งลงไปดูอ้าว โกเดียนนอนแผ่หายใจทำท่าจะแย่รวยริน นางคำตกใจก็ตะโกน ให้ชาวบ้านได้ยินมาช่วยกัน หามร่างที่สลบสลายของโกเดียนขึ้นไปบนเรือน คนที่หามร่างของตนนั่น โกเดียนมองเห็นอยู่จิตของโกเดียนไม่ได้ไป ยืนดูเขาหามร่างของตน ขึ้นไปบนเรือน จิตไม่ติดตามไปด้วยนี่โกเดียนเป็นผู้เล่าให้ฟัง อีกทอดหนึ่งนะ พอสัก พักหนึ่งก็มีคนสี่คน เดินตรงเข้ามาร่างกายกำยำล่ำสัน แข็งแรงมาก ใส่เสื้อม่วงห่อแขนยาว มีกระดุมเป็นสีขาว5 เม็ด มีผ้าคาดพุงสีแดง มีผ้าโพกสีแดงบนศีรษะ เดินตรงเข้ามาก็ชี้หน้าโกเดียนพร้อมกับพูดว่า นี่ เรานี่ชื่ออะไร ชื่อโกเดียนใช่ไหม โกเดียนตอบไปว่าใช่แล้ว ว่าชื่อโกเดียนอ้าว มันดีแล้วไปด้วยกัน อย่าขัดขืนนะไปไป โกเดียนเล่าว่าตอนที่ชายทั้งสี่จับแขนตัวนั้น เจ็บปวดเหมือนกระดูกจะแตก ตนเองต่อสู้ขัดขืนอย่างเต็มที่ก็สู้เขาไม่ไหว ก็เลยปล่อยให้เขาจับตัวไป อ้วไม่ไปอ้วไปเขาก็ไม่ฟังเสียงไม่ปราณี ก็เลยจับตัวไปแล้ว นี่โยมนักโกเดียนถูกจับเขาไป แน่กันละ เรื่องอะไรใครเป็นคนมาจับ ฟังเขาเล่าต่อไป เล่าให้ฟังนี่ไม่ใช่ฟังกันเล่น ต้องพิจารณาด้วยสติปัญญา ฟังเขาเล่าต่อไป เที่ยวไปโลก โกเดียนเล่าว่า ตอนที่เดินตามกันไปนั้น โกเดียนหันมามองเห็นผู้คน เพื่อนช่วยกันปฐมพยาบาลวุ่นวายไปหมด สักพักก็มีหมอประจำหมู่บ้าน หิ้วกระเป๋าใส่ยาเดินมาถึงโกเรียน คนรู้จักกันดีทั้งนั้น หมอกำลังจะเดินสวนกัน ก็ตะโกนเรียกให้มาช่วยตน หมออ้ว ถูกจับ ตัวช่วยที่ ตะโกนสุดเสียงหมอคนนั่น ก็เดินเฉยหมดอะไรตายอยาก เดินตามเขาไปจนกระทั่ง พบศาลาใหญ่ใหญ่มาก มองสะดุดตาเป็นศาลาที่ มองเราหาไม่พบดอก คนที่รอกันอยู่เป็นแสนคนมองไปทางไหนก็เห็นแต่ ผู้คนนั่งรอกัน ดูแล้วไม่เหมือนจะ คัดเลือกทหารอย่างที่เราเคยเห็นกันแล้ว พอไปถึงชายทั้งสี่ก็กดไหล่ ให้นั่งลงพร้อมทั้งสั่งว่า เอาละรอ ซื่อนะ ถ้าเขาเรียกชื่อโกเดียนก็เดินไปพบหัวหน้า โกเดียนนั่งอยู่ที่นี่ โกเดียนนั่งรอคอยนาน เหลือเกิน หิวก็หิวเหลือเกินมองไปมองมา ก็พบไอ้ทิศข้างๆบ้าน ที่มันตายไปแล้วมันมานั่งอยู่ทำไม ทีนี้ ก็มันตายไปแล้วหรือ คิดได้ว่าอ้าว ถ้าเช่นนั้นตรงที่เรามานั่งอยู่นี่ ก็เป็นที่คนตาย เข้ามารวมอยู่ อย่างนั้นเราเองก็ตายเหมือนกันละสิ คิดได้ท่านโกเรียนก็ห้องโฮ ล่องให้เข้าก็หิวทั้งคอแห้ง จึงคิดที่จะออกไปหาน้ำมาดื่ม สักหน่อย เลยไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบริเวณสนาที่กว้างขวางนั่นแหละ เดินไปเดินไปก็พบลุงเอี่ยมเข้า แม้ลุงเอี่ยมนี่นั่งบนเก้าอี้ใหญ่ท่าทางสบายมาก ข้างๆมีโต๊ะขนาดใหญ่มีของกินของใช้ มากมายน้ำก็มีอาหารก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งยังมีผู้ช่วยคอยดูแลลุงเอี่ยมอีกด้วย ลุงเอี่ยมมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อเขามีชีวิตอยู่ทำแต่บุญทำแต่กุศล เมื่อตายมาพักที่ศาลานี้ ก็เหมือนกับมีเจ้าของบ้าน ได้จัดที่รับรองลุงเอี่ยมอย่างสมเกียรติ โกเดียนมองเห็นลุงเอี่ยมก็ รีบเดินเข้ามา ลุงเอี่ยมมองมาพบโกเดียนก็ทักทายว่า โกเดียนมาเหมือนกันหรือ โอ้ย เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เอง ลุงเอี่ยม หิว ลุงเอี่ยมมีอะไรเจ้า ไหม หิวเหลือเกิน ขอเจ๊ะหน่อย นั่งพูด คุยกันหน่อยไม่ อ้วยังไม่คุยอ้วหิว กิน ก่อนดีกว่า ว่าแล้วก็คั่วเอาน้ำมาลินใส่แก้ว ก็ยกดื่มทันที น้ำไหลลงไปในปากโกเดียนก็สะดุ้งสุดตัวเพราะน้ำที่ดื่ม มันร้อนจัดเหมือนกับว่ากำลังเดือด ไม่กลืนลงไปก็ต้องบ้วนทิ้ง ไอ้ยามันร้อนอะไรอย่างนี้ ลุงเอี่ยมกลัวกลืนไม่ไหวขอกินข้าวด้วยเถิด เปิดฝาหม้อก็มีข้าวเต็ม จึงรีบตักใส่จานเปิดฝาหม้อแกง ตักใส่จาน แบกข้าวราดแกงเพราะตนเองมีความหิวมาก ทำท่าจะเปิดข้าวราดแกงเข้าปาก สักพันข้าวแกงเหล่านั้นกลับกลายเป็นขี้เถ้า โกเดียนก็โวยวายขึ้นว่าอะไรกัน ข้าวแกงเห็นอยู่ทำไมจึงกลายเป็นขี้เถ้าไปหมด อะไรทำไมเป็นอย่างนี้ ลุงเอี่ยมมองเห็นก็พูดว่า เป็นไปได้อย่างไรกันนี่ฉันจะกินให้ดูนะ ดื่มน้ำได้สบายข้าวก็กินได้สบายเนื้ออร่อย ด้วยเห็นไหม นี่เป็นอานิสงส์ที่ลุงเอี่ยมมีชีวิตอยู่ ได้ประกาศบอกบุญให้ เขาช่วยสร้างวัดวาอารามทำบุญทำกุศลให้ทานอยู่เป็นประจำ เมื่อตายไปแล้วก็ได้มาเสวยสุข มีของตน จะพึง รับบริบูรณ์ทุกประการ จึงพูดกับโกเดียนด้วยความเมตตาสงสารว่าโกเดียน นี่เป็นอานิสงส์ของการทำบุญให้ทาน สร้างวัดวาอารามในที่ต่างๆส่วนโกเดียนไม่เคยคิดที่จะทำบุญทำกุศล คิดว่าทำบุญเสียเปล่า โกเดียนก็เลยให้อาหารการกินแก่ ก็ไม่ได้กินมันอิ่มอยู่แต่บนมนุษยโลกพูนเท่านั้น เมื่อโกเดียนตาย จากมาแล้วอะไรก็ไม่มีที่จะกินเลยสักอย่าง